สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างจะพามาสอนนะคะ วิธีเช็คคาปายังไง รู้ได้ยังไงว่าคาปาตัวไหนเสียนะคะ 4 ตัวนี้ให้ทุกคนลองทายกันดู 1 1 2 3 4 ตัวไหนเสียและตัวไหนใช้ได้ และตัวไหนใช้ไม่ได้นะคะ และวิธีดูยังไงว่าคาปาเสียแล้วเสื่อมแล้วนะคะ เดี๋ยวช่างทองจะบอกอย่างละเอียดเลยค่ะ วันนี้จะให้ดูทั้งรูปลักษณ์ภายนอก แล้วก็วิธีการเช็คด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ขอโทษเสียงรบกวนด้วยนะคะ
ก็เราตั้งที่ คูณ100ก็ได้นะครับ
ตั้งโอห์มที่คูณ100นะคะ
สีตัวนี้ มีตัวเสียอยู่นะครับ ถ้ามองอย่างนี้จะรู้ไหมครับว่าตัวไหนเสีย
ช่างทองบอกว่า 4 ตัวเนี้ยมีตัวเสีย แล้วก็มีตัวที่ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
เราจะมาวัด ตัวแรกนะครับ สีดำนะ
ตัวสีดำนะคะ วัดตัวแรกเลยนะคะ
อย่างนี้ขึ้นนะ
ขึ้นค่ะ
วัดนี้ นี่ครับไม่ขึ้นเนาะ
วัดอย่างนี้ไม่ขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ดูตามมือช่างทองเลยนะคะ
ไม่ขึ้นคือ เสียแล้วนะครับตัวนี้นะ
ตัวสีดำนี้เสียแล้วค่ะ
ตัวต่อไปก็คือตัวนี้
จิ้มไปที่หัวสาย
ตัวนี้ขึ้นนะครับ ตัวนี้ขึ้นนะ เรามาที่ 1K นะปรับมาที่ 1K นะ
ปรับไปที่เท่าไหร่คะ
1K ครับ
11K
1K
1K อ๋อค่ะ
นี่นะครับ เราจะเห็นว่าเข็มมันขึ้นนะขึ้นแล้วมันจะวิ่งลง
ขึ้นแล้วก็วิ่งลงนะคะ
นี่นะครับขึ้นแล้ววิ่งลง ตัวนี้ใช้ได้นะครับ
อ๋อ ขึ้นแล้วก็วิ่งลงไม่ได้ขึ้นค้างอยู่นะคะทุกคน
ตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้เสีย
และเราสามารถวัดสลับได้เลยนะคะ ตัวนี้เสียค่ะวัดตัวนี้ให้ดูใหม่ได้ไหมคะ
ใช่ตัวเสียนี่เรานอนไว้แล้วกัน
เพราะว่าจะเปรียบเทียบกัน เพราะเมื่อกี้พี่ทองปรับด้วยเนาะ ปรับให้เป็น 1K เดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นไหมคะ
ไม่ขึ้นนะครับ
เห็นไหมคะ ไม่ขึ้นนะคะ เนาะ ไม่ได้อยู่ที่พี่ทองปรับนะ
ถ้ามันจะขึ้นได้ครั้งหนึ่งนะครับแล้วให้เราสลับขั้วนะ
มันจะขึ้นได้ครั้งหนึ่งนะให้เราสลับขั้ว
ปึ๊บอย่างนี้นะ
โอเคค่ะ
ถ้าเราขั้วเดิมใส่มันจะไม่ขึ้นแล้วนะ
เนี่ยพอเราเอาขั้วเดิมใส่จะไม่ขึ้นแล้ว แปลกไหมคะนะคะนี่คือเทคนิคและวิธี
เราต้องสลับนะ ถ้าตัวนี้จะไม่ขึ้น
ที่ทองบอกนะ เห็นไหม นี่ แล้วเดี๋ยวพี่ทองจะวัดให้ดูอีกทีนึง มันจะไม่ขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นขั้วเดิม เห็นไหมคะโอเคค่ะ
นี่คือใช้ได้นะ
ขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ
ก็ตัวนี้
นี่ค่ะถ้าใครรับชมคลิปนี้ก็สามารถวัดคาปาด้วยตัวเองได้เลยนะคะ
เป็น 400 UF นะครับ
ตัวนี้คือ 400 UF นะคะ นี่ค่ะ ตั้งค่าไว้เท่าเดิมได้เลยค่ะคาปาเท่ากัน
มันก็ขึ้นนะครับ
ขึ้นแล้วก็ลงถือว่าใช้ได้ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆวิ่งลงนะ แต่จริงๆมันจะต้องวิ่งลงเร็วกว่านี้นะครับตัวนี้มัน
อ๋อถือว่าใกล้เสื่อมแล้วไหมคะช่างทอง
ก็มี
ใช้ได้ไหมคะตัวนี้
เปอร์เซ็นต์ว่ามันใกล้เสื่อมครับ แล้วถ้ามันลงช้าแบบนี้ก็ถือว่าใกล้เสื่อมนะครับ
อ๋อการที่มันเด้งขึ้นแล้ว
แล้วมันลงช้าก็ใกล้เสื่อมนะครับ
วิธีสังเกต เนี่ยค่ะอย่างตัวนี้ใกล้เสื่อมแล้วเราก็ไม่ต้องใช้ดีกว่าเนาะถูกไหม ตัวนี้ก็ถือว่า
ตัวนี้คือใช้ได้ แต่ตัวนี้ใกล้ใช้ได้แต่ใกล้เสื่อมนะครับ
ตัวนี้คือใช้ได้เลยนะคะปกตินะคะ
ตัวนี้เสียเลย
ตัวนี้ใกล้เสื่อมตัวนี้เสียเลยไม่ขึ้นไม่ลงตัวนี้ขึ้นแต่ลงช้าลงช้าก็ไม่ได้นะคะมันจะมี รอบของมันเนาะ
เรามาตัวนี้เนาะ ตัวสุดท้ายนะ
ตัวสุดท้ายนะคะ
ตัวสุดท้ายวัดไม่ขึ้นนะครับ
ตัวสุดท้ายวัดไม่ขึ้นเลยค่ะเสีย สลับขั้วได้ไหมคะ
หลับชัวร์นะ
เมียช่างล้วงลึกให้ทุกท่านเลยนะคะ
นี่นะครับ สลับขั้วก็ไม่ขึ้นนะไอ้ที่ขึ้นนะขึ้นมือนะครับ
ถ้ามือน่ะขึ้นถ้ามือน่ะกระดิกนิดนึงเนาะ เห็นไหมคะไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นนะครับ
ไม่ขึ้นแล้วอย่างที่พี่ทองเคยบอกนะคะถ้าวัดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะวัดไม่ขึ้นเนาะมันเป็น
นี่นะครับ
การสังเกตของการวัดโอห์มนะคะ
ก็คือเสีย 2ตัว
เนาะ เสีย2ตัวนี้นะคะเห็นไหมคะว่ามันรูปร่างมันยังโอเคอยู่บางที่มันก็จะระเบิดปุ๊บออกมาตรงนี้นะคะแต่นี่คือยังโอเคอยู่แต่ว่าเขาเสียแล้วใช้ไม่ได้ค่ะ2 ตัวนี้2 ตัวนี้
ก็ ใช้ได้2 ตัว
ใช้ได้ตัวนี้พอใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้เลยนะคะเนาะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะถ้าใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่ช่างจะมาตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องเมียช่างพาทำบายน้ำค้างด้วยนะคะสวัสดีจ้า